สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยจะมาบอกวิธีนะคะในการตั้งค่าล็อกหน้าจอ iPhone กันค่ะสำหรับเพื่อนๆบางคนนะคะ อาจจะเพิ่งซื้อโทรศัพท์มาใหม่นะคะแล้วก็อยากตั้งล็อกหน้าจอนะคะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยเนาะเวลาที่ใครแบบหยิบโทรศัพท์เราไปอะค่ะแล้วเปิดหน้าจอเนี่ยจะได้เปิดไม่ได้นะคะ ต้องเข้ารหัสผ่านก่อนถึงจะเข้าได้นั่นเองค่ะในวันนี้เนี่ยจะต้องตั้งค่ายังไงนะคะ เปิดทำยังไงบ้างนะเดี๋ยววันนี้เนี่ยมาสรุปให้ฟังกันค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วเราก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ ก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะ ส่วนถ้าใครพร้อมแล้วนะคะ เราหยิบโทรศัพท์มือถือนะคะแล้วทำตามพร้อมกันไปได้เลยค่ะ ไปดูกันได้เลย โอเคค่ะทุกคนก็อันดับแรกเลยนะคะ ถ้าเราเนี่ยอยู่ในหน้าจอหลักของเราแล้วนะคะ ให้เราเนี่ยไปที่คำว่าการตั้งค่าได้เลยค่ะ หลังจากที่เรานะคะเข้าไปที่การตั้งค่าแล้วนะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเลื่อนลงไปค่ะทุกคนนี่นะคะ พอเราเลื่อนลงมาแล้วนะคะ ให้เราเนี่ยหาคำว่า Face ID และรหัสได้เลยนะคะ ก็กดเข้าไปที่ Face ID และรหัสเลยค่ะ ทีนี้นะคะ ถ้าเรานะคะต้องการตั้งรหัสผ่านนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาด้านล่างค่ะ เขาจะมีเขียนนะคะว่าเปิดการใช้รหัสนะคะ ทุกคนนะก็ให้เราเนี่ยกดเปิดการใช้รหัสได้เลยค่ะ และเขานะคะก็จะให้เราเนี่ยทำการป้อนรหัสที่เราต้องการทำการล็อกหน้าจอค่ะ อันนี้นะคะเพื่อนๆก็ตั้งรหัสนะคะ ที่ตัวเองเนี่ยต้องการได้เลยนะคะ เดี๋ยวอันนี้เนี่ยพลอยจะตั้งรหัสผ่านกันค่ะ แล้วก็เป็นการตรวจสอบยืนยันรหัสผ่านอีกหนึ่งครั้งนะคะ อันนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ตั้งรหัสนะคะ ให้เหมือนกับรหัสเดิมนั่นเองค่ะทุกคน นี่นะคะ หลังจากที่เราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเขาก็จะทำการโหลดสักครู่หนึ่งค่ะทุกคน พอเรานะคะทำการรอเขา reload สักครู่หนึ่งแล้วนะคะ เท่านี้เนี่ยเราเนี่ยก็จะตั้งล็อกหน้าจอนะคะ ในตัว iPhone ได้แล้วค่ะทุกคน เพื่อนๆเนี่ยก็ลองกดปิดนะคะแล้วก็เปิดหน้าจอนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยใส่รหัสที่เราตั้งค่าไปได้เลย เวลาใครจะมาหยิบโทรศัพท์มือถือเรานะคะ ก็จะต้องเข้ารหัสก่อนนะ ไม่งั้นเนี่ยก็จะเข้าที่ตัวโทรศัพท์เราไม่ได้นั่นเองนะคะทุกคนนะ และนี่นะคะก็เป็นวิธีนะคะในการตั้งรหัสผ่านใน iPhone ค่ะ นอกจากจะตั้งให้เราอุ่นใจแล้วนะคะ ยังช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับโทรศัพท์ของเราด้วยค่ะ เพราะว่าในยุคนี้นะคะ โทรศัพท์ก็ถือว่าเป็นอะไรที่มีข้อมูลอยู่เยอะมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่เคยล็อกหน้าจอมาก่อนเลย แนะนำเลยนะคะ ว่าควรจะต้องตั้งค่าตัวนี้มากๆเลยค่ะทุกคน ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็เอาวิธีดีๆมาฝากกันเอาไว้เท่านี้ค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยนะคะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วย ส่วนถ้าใครนะคะ อยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมอีกคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยก็ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย